เลยจะมีเกมให้น้องๆเล่นสักนิดนึงดีกว่า
เออ
เกมนี้กติกาง่ายมากเลยนะ
ค่ะ
เราจะให้น้องเขายืนอยู่แบบนี้แหละ เสร็จปุ๊บ
ค่ะ
พี่อ๋องกับพี่ด้าเนี่ยจะมีเป็นชุดคำ ข้อหนึ่งเนี่ยมีสองคำ เช่น ไก่กับไข่ แล้วพี่จะนับหนึ่งสองสามต้องตอบ
ตอบพร้อมกันเลยนะ
สิ่งที่ตัวเองเลือก ถ้าตอบเหมือนกันขยับเข้าหากันนิดหนึ่ง
ค่ะ แต่ถ้าตอบผิดถอยหลังออกมา
อ่า
อ่า โอเคนะคะ
เกมจะจบต่อเมื่อตกเวทีกันไปข้างใดข้างหนึ่ง หรือ
<laughs>
เข้ามาชิดกันมากจนแทบจะสิงร่างกันอยู่แล้ว
อ่า พร้อมไหมทั้งคู่พร้อมไหม
ได้ครับได้พร้อมครับ
พร้อมครับ
โอเค
ด้านล่าง ด้านล่างพร้อมดูไหม โอเค เพราะฉะนั้นแล้วเดี๋ยวเราจะพูด keyword นะคะ และนับ สาม สอง หนึ่ง นะคะ และให้ทั้งสองคนนะ เดี๋ยวลุ้นกันว่าจะถอยหลังหรือก้าวเข้าไป
มากันที่ข้อแรกครับ ทะเล หรือภูเขา
สาม สอง หนึ่ง ตอบค่ะ
ทะเลครับ
ทะเลครับ
อ้ายทับเข้าไปหนึ่งเก้านี่
เก้าหนึ่งเก้าจ้ะ ข้อต่อมาจ้ะ
ข้อต่อมาค่ะ ปลาคาร์ฟปลาโลมา
หนึ่งสองสาม
ปลาคาร์ฟ
ปลาโลมาครับ
อ้า ถอยหลังค่ะ
ถอยจ้ะ ใครตอบปะครับ
วอวอ
วอไงวอคราฟไง
ครับ
วอคาร์ฟก็เลยตอบปลาคาร์ฟ
แต่หยินชอบปลาโลมาใช่ไหม
ใช่ ข้อต่อไป
เพราะ กาแฟร้อนหรือกาแฟเย็นหนึ่งสองสาม
กาแฟเย็น
กาแฟเย็นครับ
อ่าก้าว่เข้ามา
อา
ข้อต่อไป ข้าวต้มหรือข้าวสวย สาม สอง หนึ่ง ตอบค่ะ
ข้าวสวย
ข้าวสวย
อ้าก้าวเข้าไปค่ะ
จีบหรือโดนจีบหนึ่งสองสาม
โดนจีบครับ
โดนจีบ
อ้ายทับเข้าไปค่ะ ข้อต่อไปค่ะ ฤดูฝนหรือฤดูหนาว สาม สอง หนึ่ง ตอบค่ะ
ฤดูฝนครับ
ฤดูหนาว เอ้า
อ้า ถอยหลังค่ะ
ต่อไปเกาหลีหรือญี่ปุ่นหนึ่งสองสาม
ญี่ปุ่นครับ
เกาหลี ครับ
ไม่ตอบ
อะไรอะยินตอบว่าอะไรอะ
ยีตอบว่าอะไร
เกาปุ่น
เกาเกาหลี
ไม่ได้ข้อนี้ฟาวข้อนี้ฟาวยืนเฉยๆไม่ได้อย่าถอยอย่าถอยอย่าถอย
ข้อนี้ถอยหลังออกมา ฟาวเหรอเธอให้ฟาว
ฟาวคือ ฟาวคือยืนเฉยๆอย่าให้ถอยเธอ
วอวอตอบว่าอะไร
อ่าเกาหลีครับ
เกาหลีแต่ว่า
ไม่ใช่ล้อเล่นญี่ปุ่น ญี่ปุ่น ญี่ปุ่น
ญี่ปุ่น
ญี่ปุ่น
วอก้าวเข้าไปนิดนึง
อ่ะได้ครับ
ไม่ชอบให้เขาห่างกันเข้าใจไหม
เธอไม่ต้องห่วงมีอีกหลายข้อมีอีกหลายข้อ
ก็ อะไรที่มันฟาวก็ฟาวได้ก็ไม่ต้องก้าวได้เข้าใจเปล่า
<laughs> ข้อต่อมาค่ะ
หมาหรือแมวหนึ่งสองสาม
หมาครับ
แมว ครับ <laughs>
ฟาวอีกแล้วว่าฟาวฟาวเพราะถือว่าฟังคำไม่ดีฟาวไม่ต้องถอยฟาว
อ๋องอ๋อง
ฮะ
มีอีกประมาณสามสิบแปดข้อเลยอ่ะ
ได้ ข้อต่อไปจ้ะ งอนหรืองอหนึ่งสองสาม
งอนครับ งอน
ตรง
อ่ะถูกถูก
เข้าไปค่ะก้าวยาวๆก้าวยาวๆ
ก้าวใหญ่ๆเอ อ
ต่อมาไข่ดาวหรือไข่เจียวสาม สอง หนึ่งตอบค่ะ
ไข่เจียวครับ
ไข่เจียวครับ
นั่นก้าวเข้าไปอีก
อ้า
อ้า
ว
ยใกล้แล้ว
ดอกกุหลาบหรือดอกทานตะวันหนึ่งสองสาม
ดอกกุหลาบครับ
ดอกกุหลาบครับ
อ้ายก้าวเข้าไปอีกค่ะก้าวเข้าไปอีก
เก้าเลยเก้าเลย
เยอะๆก้าวเยอะๆข้อต่อมาค่ะ
อ่า
ยังมีอีกเหรอครับ
มี
มีค่ะ
โอ้โห
เราจะใกล้กันจนกว่าสิงกันเลยนะคะเด็กกว่าหรือแก่กว่าสาม สอง หนึ่งตอบค่ะ
เอ่อเอา
เอ่อเด็กกว่าครับ
ถูกค่ะก้าวเข้าไปอีกค่ะ
อีกแล้วครับ
เมื่อกี้หยิ่นเขายังไม่ได้ตอบถือว่าฟาวให้อยู่กับพี่มองหน้ากันไปจ้ะ ข้อต่อไป ร้องเพลงหรือฟังเพลงหนึ่งสองสาม
ฟังเพลงครับ
อ้ายก้าวเข้าไปอีกค่ะยังห่างอยู่ยังห่างอยู่
มันก็
นี่จะออสโมซิสแล้วนะ
ก้าวไปเร็วก้าว
อ่า
มันก้าวไม่ได้แล้วทำไมอ่ะกอดเลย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 
กอดเลยกอดเลยกอดเลย
ข้อต่อไปอ่ะ
อ๋อ
มันก้าวได้อีกป่ะมันก้าวไม่ได้แล้วหรอ
มันติดแล้วมันตันแล้ว
ต้องได้ดิเนี่ยมันต้องได้สิมันต้องแบบเออ
ใกล้ๆอ่ะใกล้ๆอ่ะ เออใกล้ๆอ่ะ
มันต้องได้สิอ่ะไม่แกล้งน้องดีกว่าอ่ะเกมจบไปปรบมือ
น่ารักมากๆเลย
น่ารักมากๆนะครับแต่เมื่อกี้เนี่ยมีแก่กว่าหรือเด็กกว่าทำไมเลือกไม่ได้ครับยิน
เอ่ออายุเป็นเพียงตัวเลขครับ
ใช่
จริงค่ะอายุไม่เพียงตัวเลขน้องยินจริง
แต่เมื่อกี้ก็ลึกๆก็แต่วอเขาตอบชัดเจนนะ
ใช่ว่า
ว่าเด็กกว่า
อ่า
เด็กกว่าเด็กกว่าคือเด็กคนไหนหรอ
ผมไม่รู้ผมก็ให้ตอบว่าอะไรก็ได้ใช่ไหมผมก็
แล้วทำไมตอบว่าเด็กกว่าถ้าเกิดไม่ใช่จิตใต้สำนึกมันบอกว่าเด็กคนนั้นหรือเปล่าวะ
อ่า
อืมมันมันใกล้วันเด็กแล้วฮะ
เขาถามว่าไม่อ่องอ่องเขาถามว่าเด็กกว่าใช่เด็กคนข้างๆหรือเปล่า
ไม่จริง ฮะ อ่า
เด็กคนนู้นเหรอครับ
เฮ้ย
โทษนะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวถ้า
ถ้าเด็กทางนี้ก็คือเด็กโข่งค่ะ
นี่ ถ้าถ้าทางนู้นถามว่าใช่พ่อหรือเปล่าอย่างนี้ได้อย่างนี้
เออ นะคะ
นะคะอ่ะวันนี้เดี๋ยวเรามาคุยสักนิดหนึ่งเนาะปกติแล้วปีใหม่เลยในช่วงเวลาพิเศษส่วนใหญ่นะทั้งหยิ่นแล้วก็วอเนี่ยอยากทำอะไรหรืออยาก
ครับ
ใช่
อยู่กับใครมากที่สุด
ปกติปีปีใหม่ไปไหนทำอะไรกับใครบ้างจ๊ะวอก่อน
ปีใหม่เหรอครับถ้าอย่างเช่นปีก่อนก็เราก็ไปไปเที่ยวครับ
จ้ะ
เขาดาวไป
ค่ะ
อืม
อ่าโซนภาคเหนือไป อยู่เขาอยู่ฮะ
อะไรนะ ไปกับใคร
ไปกับใคร
เรื่องของผม
<laughs> ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
วอ
อ้า
ไม่เอาลูก
อ้า ไม่เอาสิ
ไป ไปไปไป
มีเรื่องของผมด้วยอ่ะ
ไปไปกับเขาเนี่ยไปกับไปกับเนี่ยครับ ครับผม
ไปกับเนี้ยก็คือไปกับเด็กกว่านะครับอ่า
อ๋อใช่ ค่ะ
ใช่ใช่ก็เรา
ไป ส่วนใหญ่ไปไปต่างจังหวัดใช่ไหมครับ
ใช่ไปต่างจังหวัดครับ
ชอบไปต่างจังหวัดส่วนมากขึ้นภาคเหนือ
ใช่ครับ
ค่ะแล้วน้องหยินล่ะคะ
ยินละครับ
ก็
ไปที่เดียวกัน
ใช่ไอะอย่างปีที่แล้วก็ไปไปด้วยกันเราก็ไปกับ
อ่า
จ้ะ
ไปกับทีมไปกับเพื่อนใช่แบบไปแค่สอง
เออ
ค่ะ
คนก็แบบเป็นกลุ่มๆเพราะว่า
ครับ
ตอนแรกจะมีงานนั่นแหละแต่ว่างาน cancel ไปเราก็เลยเออไปเที่ยวกันดีกว่าไปสบายอะไรอย่างเงี้ยครับก็
อ่าฮะ ครับ อืม
ค่ะ
นั่นแหละไปกับคนสำคัญเราครอบครัวเพื่อนใดๆ
จ้ะ อืม
คนสำคัญเนี่ย
ใช่
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
ใคร คนสำคัญคือใคร
นี่เรียกกันว่าเป็นครอบครัวเดียวกันแล้วหรอ
เออ
อะไรนะ
<laughs> ก็เมื่อกี้เห็นบอกว่าแบบไปกับครอบครัวไงเราก็นึกว่าแต่งงงแต่งงานเป็นครอบครัวอะไรเดียวกันแล้วอย่างนี้ไงเออ
เขินเขาเขิน ใช่ไปกับครอบครัวไปกับคนสำคัญ โอ้ ยเอาเป็นว่าพรปีใหม่ที่อยากได้ที่สุดคือพรข้อข้อไหนถ้าขอพรได้
ก็ ถ้าถ้าเอาตอนนี้เลยผม ผมรำคาญโควิดสุดๆไปเลยครับใช่
อืม
ขอให้โควิดหายไปเถอะสักทีขอร้อง
ค่ะ
ครับ
เราจะได้เราทุกคนเลยโอ้ทุกอาชีพทุกชนชั้นจะได้
ใช่
ใช้ชีวิตที่กลับมาเป็นปกติ แต่เราอย่างเราเราก็ทำงานอย่างนี้ได้เขาก็
ค่ะ อืมใช่
ครับ
ไปใช้ชีวิตปกติอะไรเงี้ยครับอาจจะไม่ต้องนั่งห่างกันขนาดนี้
อืม
ใช่ค่ะ
นั่นแหละ
วอละครับหนึ่งข้อที่อยากจะขอได้คือ
โอ้ย เอาจริงๆก็ตอบเหมือนเดิมครับคือผมอยาก ขอพรก็คือผมอยาก ได้อีกได้อีกร้อยข้อ ก็ขอเพิ่มไปเลย
ขอพรที่อยากขอเพิ่มได้อีกหนึ่งร้อยข้อ
ก็ข้อสองเดี๋ยวเดี๋ยวขอแทนเขาเลยให้โควิดหายไป
อ
อ่า
แล้วเหลืออีก่เก้าสิบแปดข้อเดี๋ยวผมขออะไรก็ได้ก็ขอไปเลย
า เออ ถ้าเกิดแกขอได้จริงแบ่งพี่สักสี่ห้าข้อได้ไหม
เฮ้ยผมแบ่งได้ผมแบ่งพี่คนละสิบเลย
เออ
ได้เลยพี่ขอสักสิบละกันแบบนี้
ถูก นะคะ ถ้าเกิดเลือกซื้อของในสยามพารากอนได้หนึ่งชิ้นคุณจะเลือกอะไรให้กันและกันดีเพราะอะไรเริ่มที่หยิ่นครับถ้าเกิดเข้าไปในสยามพารากอนมีของมากมายให้เลือกจะเลือกซื้ออะไรให้กับวอเพราะอะไรครับ
เออผมจะเลือกซื้อ ซื้อเหล้าแล้วกันครับเมาเลยทีนี้
เฮ้ย
เริ่มเลย
<laughs> ไม่เอาสิเราเป็นวัยรุ่นเลยอย่าเพิ่งดื่มเหล้า
อ๋อ อ๋อ ซื้ออะไรเหรอครับก็ อืม เขาอยากได้อะไรบ้างอะ
แหมถ้ามาเป็นพูดรู้อยู่แล้วหรือเปล่าว่าเขาอยากได้อะไรอ่ะ
ต้องรู้อยู่แล้วอยากได้อะไรอ่ะ
ก็ซื้อซื้อรองเท้าแตะให้เขาแล้วกันครับ
รองเท้าแตะทำไม
รองเท้าแตะ
ใช่เป็นเป็น
อะคะ
character เขาเขาจะมีรองเท้าแตะ คู่หนึ่ง ใช่ซื้อรองเท้าแตะ
สีดำด้วยเหรอสีดำรองเท้าแตะสีดำ
เรารู้ว่าทำไมเขาอยากซื้อรองเท้าให้กันรู้มา
ใช่ครับ
เพราะว่าอะไร
เพราะต่อจากนี้เราจะได้เดินคู่กันใช
อ้า
่ มันปังมันปัง
อันนี้ เออปังมากปังมาก
น้องวอละครับอยากซื้อมันวอไม่ต้องคิดว่าพี่จะตบอะไรไม่ต้องคิดอย่าหลีกหนีพี่
โอ้ยซื้อเหรอครับ เอาเป็น สมัคร member ได้ไหมครับ สมัคร member เอ่อเนี่ย Ocean World อะ
ข้างล่างใช่ไหม
อ๋อด้านล่างสมัคร member
ทำไมอ่ะชอบมาดู
ทำไมอะ
เอ้ยเอ้ยเพราะผมผมก็สมัครไว้เหมือนกัน
สัตว์กันเหรอครับ
เวลาดูก็จะได้แบบ
อืม
ว่างๆ ไม่มีอะไรทำเดินสนามพารากอนอ่ยู่ใช่ไหม
อา ใช
ใช
ว่างๆ
่
่
ก็ไปเดินด้วยกันฟรี
อ้า
ไอ
ย
้
แล้วเดินกันน่ะจับมือกันหรือเปล่าอะคะ
ไอ้
ครับ
ครับ
เขามีตอบครับด้วยครับเล็กๆ
ครับ
เนี่ยวอชอบเงียบใส่แบบเนี้ยจริงๆจริงๆ
เอ อ ค่ะ
ก็คือทำเหมือนคู่แฟนคู่อื่นนะเนาะที่เขาเดินอยู่แบบดูสัตว์น้ำแล้วก็แบบหอมแก้มกันอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
อ่องอ่องจิ้นไปไกลเนาะ
ใช่จริงๆเราต้องพยายามทำให้เขาตอบออกมาเธอ่
เออ ค่ะ ใช
เพราะวอชอบหนีปัญหาฉันด้วยกันไม่ตอบ ด้วยกันยิ้มอายใช่
<laughs> นิ่งใส่ เออนิ่งใส่
อืม
ค่ะเอาอย่างนี้ค่ะทั้งหยินและวออวยพรปีใหม่สักนิดหนึ่งละกัน ใครก่อนดี
ก่อนเลยครับก่อน
จ้ะ
ก็โอ้อวยพรปีใหม่อะ โอ้โห ผมให้พรไม่รู้ ผมไม่ใช่พระเจ้าไงไม่รู้จะจะได้สมพรหรือเปล่านะครับ <laughs> ก็ ขอให้ จริง ๆ ปีนี้มันก็เป็นปีที่ยากสำหรับทุกคนนะครับรวมถึงตัวผมด้วยก็ ผมว่าชีวิตมันเหมือน หนังสือเล่มหนึ่งใช่ไหมที่เราเขียนไปทุกๆ ปีนะครับ มันก็จะมีเรื่องราวที่แย่บ้าง ดีบ้างอะไรเงี้ย ฉะนั้นปีหน้าก็ ขอให้ทุกคนคิดใฝ่ฝันอะไร เขียนชีวิตของตัวเองนะครับ ก็คาดหวังให้มันออกมาดี แล้วก็จบอย่าง happy ending นะครับ ครับในเรื่องของตัวเองนะครับ ครับผม
ค่ะ
ครับยินครับ
ครับผมก็อืมเน้นไปทาง ทุกอย่างรวมๆแล้วกันครับผมอยากให้ทุกคนเนี่ยทั้งสุขภาพร่างกายแข็งแรงมีความสุขเยอะๆแล้วก็ทำตามเป้าหมายที่ตัวเองตั้งไว้ให้สำเร็จนะครับแล้วก็ที่ผ่านมาเนี่ยบางคนอาจจะไม่สำเร็จหรืออะไรก็เรียนรู้จากอดีตนะครับผมแล้วก็พัฒนาตัวเองให้เป็นคนที่ดีขึ้นเก่งขึ้นนะครับผมก็โชคดีครับ
ค่ะ นี่ทุกคนอวยพรเห็นไหม
ใช่ครับอย่างที่เราบอกไปนะครับวันนี้เนี่ยนอกจากมาร่วมร้องเพลงกันมาทำกิจกรรมกันเดี๋ยวจะมีเพลงให้ฟังอีกหนึ่งเพลงด้วยถูกไหม มีอีกกี่เพลง
ครับ
เรียกได้ว่าถึง
เอ้ย ก็ก็ก็
เจ็ดร้อยแปดสิบเก้าเพลง
โอ้โห
อ่ะ
เราจะเขาน์ดาวน์กันถึงเก้าโมงเช้าเลยถ้าเจ็ดร้อยแปดสิบเก้า
อ่ะ
เพลง
ไม่รู้ว่าเตรียมมากี่เพลงแหละแต่เราจะขอมอบเวทีนี้ให้กับน้องหยิ่นน้องวอร์ได้ร้องเพลงให้ทุกคนได้ฟังกันอีกรอบหนึ่ง
ค่ะ ขอเสียงกรี๊ดดังๆให้กับหยิ่นวอร์ค่ะ
เย้